ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น เรื่องจริงคือความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา เมื่อกี้ที่ผมเล่นผมยกตัวอย่างเพลงหยุดของวง Groove Rider มานะครับ โดยที่เพลงนี้ที่เล่นเมื่อกี้เป็นคีย์ G G ก็จะเป็นคอร์ดที่ 1 G ผมเล่น G major 7 นะครับ ทีนี้ที่ขึ้นเนี่ยเป็นคอร์ด C major 7 C major 7 เป็นคอร์ดที่ 4 และเพลงนี้ลักษณะของฟอร์มเพลงก็คือ 4 3 2 1 ตาดาดาดาตาตาดาดาตา3ตาดาดา2ตาตาดาตา1ทีนี้ระหว่าง 3 2เนี่ยเขามีคอร์ดที่ 5 กับคอร์ดที่ 6 เข้ามาแทรกด้วยแบบนี้นะครับ คอร์ดที่ 4 คอร์ดที่ 3 คอร์ดที่ 6 แล้วก็ส่งมา 2 คอร์ดที่ 5 ส่งมา 1 คอร์ดที่ 6เนี่ยลักษณะเป็น dominant 7 เพื่อส่งมาหาคอร์ดที่3ไอ้คอร์ดที่ 2 ก็คือ แล้วก็คอร์ดที่ 5 ส่งไปหา 1 อีกทีนะครับ 4 3 6 2 5 1 ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทีเนี้ยตัวคอร์ดที่ 5 ของคอร์ดของแต่ละคอร์ดเนี่ยคอร์ด E7 กับคอร์ด D7 เนี่ยมันฟังแล้วมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ มันยังไม่เพราะเท่าไหร่ ผมก็ใช้หลักของ tritone sub Tritone sub ก็คือ สมมุติว่าผมจะแทนคอร์ด E7 ด้วย tritone sub ผมก็ต้องหา tritone ของ E ก่อน E อยู่ตรงนี้ หรือ E สาย 6 ก็ได้สายเปล่า tritone ก็คือนับไป 1 เสียงเต็มอ่ะ3คู่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ1เสียงเต็ม 2 เสียงเต็ม 3 เสียงเต็มถึงเรียกว่า tritone sub เพราะฉะนั้นตัว B flat ก็คือ tritone sub ของ E E สูงหรือ E ต่ำก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะแทนคอร์ด E7 มันจะเยื้องถอยหลังมาช่องหนึ่งจะเป็นช่องนี้ แล้วตัวนี้เวลาเป็น tritone sub ก็มักจะเป็น dominant chord ผมก็จะใช้คอร์ด B flat 7 หรือ B flat dominant 7 เล่นแทนคอร์ด E7 เช่นเดียวกันครับคอร์ด D7 tritone sub ก็จะเยื้องถอยหลังแบบนี้เหมือนกัน ก็จะใช้ tritone sub ของ D7 ซึ่งคือ A flat dominant 7 ก็จะได้คอร์ด tritone sub แบบนี้ ปาดาดาดาตา ตาดีดาดา ตาดีดาตาดาตาดาตา ฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เห็นไหมมันได้คอร์ดแบบ chromatic bass
ฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ตั้งแต่ผมจะเอาจังหวะเข้ามาเล่นนะเป็นบอสโนวาแล้วกันเพราะว่าเพิ่งลงคลิปไป
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
คอร์ด dominant เนี่ยใครจะกดท่าก็ได้นะแบบนี้นะแต่ผมถนัดแบบนี้เพราะว่าเวลาผมสลับเบสมันสลับด้วยนิ้วชี้ง่ายกว่า แต่เพลงนี้จังหวะคอร์ดมันเปลี่ยนเร็วก็จะไม่ต้องสลับเบสเล่นปุ๊บแล้ว passing ผ่านไปเลย C major 7 B minor 7 B flat 7 A minor 7 A flat 7 ไปหา G major 7 นี่คือหลักการทำงานของคอร์ดแบบ tritone sub ครับ